ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Novotel Guangzhou Baiyun Airport เราเลือกพักที่นี่เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเรากลับเมืองไทย flight เช้ามาก มาชมห้องพักด้วยกันค่ะ ห้องพักที่เราเลือกพักวันนี้เป็นแบบสองเตียง เตียงเขาก็ดูใหญ่อยู่นะ อ่างล้างหน้าเขาจะอยู่แบบนี้เลย ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำ มีแปรงสีฟันวางไว้ให้ ห้องพักนี้จะไม่มีอ่างอาบน้ำนะ เป็น shower ยืนอาบ ด้านในห้องอาบน้ำมีครีมอาบน้ำแชมพูและครีมนวดผม ส่วนสุขภัณฑ์จะมีประตูอีกบานกั้นแยกไว้ อยู่ข้างๆกัน ตามมาตรฐานเมืองจีนเขาก็จะไม่มีก๊อกชำระนะ ที่อ่างล้างมือนอกจากมีเจลล้างมือแล้วเขาก็มีบอดี้โลชั่นให้ด้วยนะ เราเป็นสมาชิกแพลทินัม ในห้องพักของเราเขาก็เลยมีจัดของต้อนรับเอาไว้ มีน้ำแร่สองขวดผลไม้ถั่วแล้วก็ขนมนิดหน่อย เครื่องดื่มในตู้เย็นสำหรับเราก็ฟรีด้วย เปิดลิ้นชักดูซะหน่อยว่ามีอะไร ก็มีชาซอง กาแฟ ลิ้นชักตรงกลางเป็นแก้วน้ำ ส่วนลิ้นชักล่างสุดว่างเปล่านะ บนเคาน์เตอร์มีเครื่องชงกาแฟด้วย กล่องกาแฟแคปซูลวางอยู่ข้างๆกัน ที่ปลายเตียงมีโต๊ะทำงานแล้วก็มีทีวีจอใหญ่เลย ปลั๊กไฟเขาก็มีเยอะดีนะ มีหลายจุดเลย นอกจากตรงจุดนี้แล้วก็มีจุดที่หัวเตียงด้วย
วิวสนามบินเลย เราจองมาราคาโปรโมชั่นตกเป็นเงินบาทประมาณ สองพันสามร้อย กว่าบาท ห้องน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าตารางเมตร
เราเลือกพักที่นี่เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราเดินไปที่สนามบินได้เลย โดยการเดินไปที่โรงแรมพูลแมนที่อยู่ติดกันก่อน เพราะที่ชั้นสามของโรงแรมพูลแมนเขาจะมีทางเชื่อมเข้าเทอร์มินอลหนึ่งของสนามบิน
ถ้าเป็น Terminal สอง เขาจะมีรถ shuttle bus ไปให้ เขาก็จะมีเวลาบอกเอาไว้ว่ากี่โมง แต่ของเราพรุ่งนี้เป็น Terminal หนึ่ง เราก็จะใช้วิธีเดินไปโรงแรมพูแมน แล้วจากโรงแรมพูแมนขึ้นชั้นสาม ก็จะเข้าสู่อาคารผู้โดยสารได้เลย
ถ้าคุณผู้ชมมากวางโจว flight ดึกๆ หรือต้องกลับ flight เช้าตรู่ แนะนำเลยสะดวกมากค่ะ